สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาทำฮอร์โมนสูตรบำรุงรากกันค่ะ สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้ค่ะ คือกะปิค่ะกะปิจะมีสารอาหารและจะมาช่วยบำรุงรากค่ะ ช่วยเรื่องการแตกรากใหม่ค่ะ ส่วนกะปิเราใช้1ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถัดไปจะเป็นผงกาแฟค่ะ ผงกาแฟเหมือนว่าเขาจะเป็นก้อนค่ะ แต่เราก็ใช้ได้ค่ะ เมื่อเขามาละลายกับน้ำค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นผงกาแฟเก็บไม่ดีค่ะ อากาศเข้าไปเขาจะเป็นก้อนได้ค่ะ ส่วนสิ่งถัดไปจะเป็นผงซักฟอกค่ะ ผงซักฟอกจะมาช่วยไล่แมลงค่ะ ที่อยู่ใต้ดินหน้าดินค่ะ เราจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ยาพาราค่ะ เราใช้4เม็ดค่ะ ยาพาราจะมากระตุ้นในการแตกใบใหม่ เร่งดอกทำให้ต้นแข็งแรงค่ะ เรามาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อสะดวกและจะละลายได้ไวค่ะ เราก็เทน้ำลงไปค่ะ และละลายสารอาหารให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้จะมาช่วยกระตุ้นในการแตกราก และจะทำให้รากฝอยเยอะขึ้นค่ะ และยังมาช่วยไล่แมลงค่ะ ทำให้ต้นเขียว ต้นงาม ช่วยเร่งในการแตกใบใหม่ค่ะ ทำให้ลำต้นแข็งแรงค่ะ เราก็นำน้ำมาใส่ค่ะ สูตรนี้เราใช้ 5 ลิตรค่ะทุกคนค่ะ เมื่อเราเติมน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาละลายส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ สารอาหารในสูตรนี้ค่ะ จะมาช่วยบำรุงดิน ช่วยเร่งการแตกราก และช่วยไล่แมลง ทำให้ดอกดก ต้นแข็งแรงค่ะ เราก็นำมารดต้นส้มโอค่ะ ต้นนี้เป็นต้นกระท้อนค่ะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงที่เราเสียบยอดไว้ค่ะ เราก็นำมารดทำให้ดินดี และช่วยทำให้รากแข็งแรงค่ะ ต้นของเขายังอ่อนอยู่เลยค่ะ เพราะว่าเกิดจากการที่เราเสียบยอดค่ะ ลำต้นยังไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ เราก็นำสารอาหารมารดให้เขาค่ะ ค่ะต้นฝรั่งค่ะฝรั่งกิมจูที่เราปลูกไว้ในสวนค่ะ ฝรั่งเราปลูกไว้เองเราจะนำสารอาหารต่างๆค่ะและสมุนไพรไล่แมลงค่ะมารดให้เขาเป็นประจำค่ะ เราก็นำสารอาหารปุ๋ยน้ำที่เราผสมและมารดให้เขาได้เลยค่ะ สารอาหารที่บำรุงรากค่ะ ถ้า รากแข็งแรงค่ะก็จะทำให้ต้นแข็งแรงค่ะและเขาจะออกดอกดกค่ะ ต้นถั่วพุ่มค่ะ ค่ะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับค่ะที่เรานำฮอร์โมนมาเสริมและมาบำรุงต้นพืชผักสวนครัวและต้นไม้ต่างๆในสวนสวัสดีค่ะ